ก็คือแต่กี้เอาดีซะกันเนี่ย
มันอันนั้นมันอัน
มันป่ามันไปแต่หนองเฮานี่ดิ
ฝนตก ฝนตก ฝนตกมันไลฟ์สดได้บ่มันอันนี้ได้บ่ถ่ายวิดีโอได้บ่เนี่ย
ดีกันนั่นล่ะ
ฝนมันตก
เฮ็ดแบบนั้นมันบ่อยู่ดอก นี่แม่นปอกยังไงไปโลด เออ ตัดไม้ แถวใด นี่นี่ใกล้ๆฟาร์มไก่นี่ โอ้
ถ่ายวิดีโอ ฝนมันตกมันบ่ค่อยแจ้ง ถ่ายวิดีโอให้เขาเบิ่งสร้าง นี่แหละ ปั้นด้วยมือบ่ได้มีเครื่องพิมพ์เครื่องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะภูมิปัญญาชาวบ้านบ่ภูมิปัญญาชาวบ้าน สร้างบ้านนอกสร้างโบราณ ไม่มีแบบไม่มีแบบไม่มีฟอร์มอะไร ฝีมือล้วนๆ ฝีมือล้วนๆ เอฟ ซี มื้อนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันสิบ่ค่อยชัด เอฟ ซี เบิ่งก่อน วิธีการทำ หางแกะสลักไปแล้ว เขาเรียกว่าแกะสลักไล่ไล่กับนกได้นี่เนาะ <laughs> คนไล่สด มันย้อนเสียมันอันนี้มันมืดมันบ่ค่อยเห็นหง ฝนมันตก เฮ้ยมือกับบ่เป็นตา เออ เออทางนี้คือจังชัดอยู่ เออเอาไปทางนี้ แสงมันส่องทางนี้กันนะ อืม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนมันจะตกน้ำ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ย ปั้นด้วยมือ ไม่มีแบบมีพิมพ์ บ่มีแบบมีปอกมีพิมพ์ <laughs> มือล้วนๆ ฝีมือล้วนๆเลย ช่างยาไทยเจริญพ่อยาไทยเจริญ ยโสธร ติดต่อได้สนใจติดต่อได้ ปั้นดิบๆเขาเรียกว่าปั้นปูนดิบๆแกะสะดิบๆสดๆ โอ้ยฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย แค่แค่ฝนตกค่ะ